ความจริงที่ควรรู้เกี่ยวกับรถไฟทางคู่สายเหนือและอีสาน รถไฟสายเหนือเด่นชัย เชียงราย เชียงของ เป็นส่วนต่อขยายทางรถไฟสายเหนือเพื่อรองรับการเดินทางและขนส่งสินค้าภาคเหนือ รองรับศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าเชียงของ ที่จะเชื่อมการค้าระเบียงเศรษฐกิจจากไทยไปลาว จีน และเวียดนาม มีความสำคัญทั้งในด้านการค้าชายแดน การท่องเที่ยว และการขนส่งสินค้า เส้นทางสายนี้มีความสำคัญและรอคอยกันมากว่า 60 ปี ตั้งแต่ครั้งแรกที่มีการศึกษาเส้นทาง คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติโครงการเมื่อเดือนกรกฎาคม 2561 และเดือนสิงหาคม 2563 โดยแบ่งการก่อสร้างออกเป็น 3 สัญญา รถไฟสายอีสาน บ้านไผ่ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร นครพนม เป็นโครงการเส้นทางรถไฟทางขวางของภาคอีสาน มีเป้าหมายทั้งเพื่อการโดยสารและการขนส่งสินค้า ซึ่งพี่น้องชาวอีสานจะได้รับประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติโครงการเมื่อเดือนพฤษภาคม 2562 มีผู้กล่าวอ้างเพื่อคัดค้านการประมูล การรถไฟได้ทำการเปิดประมูลตามมติคณะรัฐมนตรีไปแล้ว แต่มีการคัดค้านโครงการ เรียกร้องให้มีการตรวจสอบ ชะลอการประมูล ยกเลิก และจัดทำ TOR การประมูลขึ้นมาใหม่ โดยอ้างว่า TOR นั้นเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มผู้รับเหมารายใหญ่ มีการฮั้วราคา ทำให้รัฐเสียประโยชน์ การรถไฟได้มีการชี้แจงและให้ข้อเท็จจริงในทุกข้อสงสัย โดยการรถไฟได้ดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2561 และดำเนินการประกวดราคาจ้างก่อสร้าง ด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 มีการจัดทำราคากลางโดยคำนึงถึงประโยชน์ของภาครัฐและประเทศชาติเป็นสำคัญ โดยใช้ราคากลางเดือนตุลาคม 2563 ซึ่งหากใช้ราคากลางใหม่ในเดือนพฤษภาคม 2564 ซึ่งเป็นเดือนที่ประมูลงานนี้ ค่าก่อสร้างรวมทั้งโครงการจะมีมูลค่าสูงขึ้นเป็นจำนวนมาก TOR ปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 ขั้นตอนการดำเนินการต่างๆ ถูกต้อง โปร่งใส เป็นธรรม และตรวจสอบได้ ในการร่าง TOR นั้น มีผู้สังเกตการณ์ตามข้อตกลงคุณธรรม IP จากองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย เข้าร่วมในการดำเนินการ โดยการรถไฟได้เสนอโครงการรถไฟทางคู่สายเด่นชัย เชียงราย เชียงของ และสายบ้านไผ่ มหาสารคาม มุกดาหาร นครพนม และสายเด่นชัย สัญญาที่ 1 ช่วงเด่นชัยงาว ได้ถูกคัดเลือกเข้าจัดทำข้อตกลงคุณธรรม IP เผยแพร่ TOR นี้สู่สาธารณะ เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆ และประชาชนถึง 5 ครั้ง การรถไฟไม่มีการล็อกสเปคการประมูลเพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่ผู้รับเหมารายใด หรือกีดกันผู้ประกอบการงานอุโมงค์จากต่างประเทศ แต่เปิดกว้างให้ผู้รับเหมารายใหญ่ รายกลาง และรายเล็ก สามารถเข้าร่วมแข่งขันได้ ด้วยการประกวดราคาในสถานะสมาชิกผู้ร่วมค้า การรถไฟปฏิบัติตามนโยบายไทยเฟิร์ส ไทยทำ ไทยใช้ คนไทยต้องได้ก่อนของกระทรวงคมนาคม ผู้รับเหมาต่างชาติที่สนใจและมีประสบการณ์ สามารถเข้าร่วมประกวดราคาได้ในรูปแบบของสมาชิกกิจการร่วมค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง งานอุโมงค์ของโครงการเด่นชัย เปิดกว้างให้ใช้ผลงานทั้งในและต่างประเทศได้ ผู้รับเหมาทุกรายมีสิทธิ์เข้าร่วมประมูลโครงการได้ ในฐานะสมาชิกผู้ร่วมค้า การแบ่งสัญญาก่อสร้างทางรถไฟน้อยสัญญามีข้อดีมากกว่าการแบ่งเป็นสัญญาย่อยจำนวนมาก เพราะจะไม่มีปัญหาเรื่องพื้นที่งานทับซ้อน ประหยัดงบประมาณค่าก่อสร้าง จากการบริหารวัสดุที่มีงานขุดกับงานถมอยู่ในสัญญาเดียวกัน สามารถนำไปใช้ได้ และลดค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ได้อีกด้วย อาทิ สำนักงานสนาม บุคลากร ยานพาหนะ เดโป เชื่อมราง เครื่องจักรก่อสร้างทางรถไฟที่ต้องแยกมีในแต่ละสัญญา ซึ่งไม่สามารถแชร์กันได้ การรวมงานโยธาและอาณัติสัญญาณไว้ด้วยกัน เป็นการขจัดปัญหาที่เคยพบ และก่อให้เกิดความสำเร็จของงาน สามารถเปิดการเดินรถได้ตามกำหนดเวลา ไม่เกิดจากความล่าช้าจากงานโยธาทำก่อนล่วงหน้า แต่ต้องรออาณัติสัญญาณ ส่งผลให้การเปิดบริการเดินรถต่อประชาชนล่าช้าออกไป และทำให้รัฐเสียประโยชน์ เปอร์เซ็นต์ผลงานก่อสร้างเป็นไปตามระเบียบของกรมบัญชีกลาง ผลงานก่อสร้างทางรถไฟกำหนดไว้ 15% ของมูลค่างาน และผลงานก่อสร้างอุโมงค์กำหนดไว้ 5% ของค่าก่อสร้างงานอุโมงค์ต่ำกว่ามูลค่าที่เคยดำเนินการมาในอดีตที่ 25% และไม่เกินมูลค่าตามระเบียบของกรมบัญชีกลางที่กำหนดไว้ว่าไม่เกิน 50% มูลค่างานแสดงให้เห็นถึงความพร้อม ศักยภาพ และเป็นหลักประกันว่า บริษัทผู้รับเหมาสามารถรับผิดชอบทำงานโครงการนี้ได้ ผู้ผลิตระบบอาณัติสัญญาณมีมากราย สามารถออกหนังสือรับรองให้ผู้รับเหมากี่รายก็ได้ไม่จำกัด ไม่ได้มีข้อกำหนดใด ๆ ที่บังคับให้ต้องออกหนังสือรับรองให้กับผู้รับเหมาได้แค่รายเดียว รวมถึงผู้ผลิตระบบอาณัติสัญญาณที่มีคุณสมบัติตามที่การรถไฟกำหนดมีอยู่หลายราย จึงไม่ได้เป็นการกีดกันใด ๆ ทั้งสิ้น การเปิดเผยราคากลางเป็นไปตามพรบจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 มาตรา 63 ที่กำหนดให้หน่วยงานของรัฐต้องประกาศรายละเอียดข้อมูลราคากลางและการคำนวณราคากลางในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางตามวิธีการที่กรมบัญชีกลางกำหนด ดังนั้นผู้ยื่นข้อเสนอทุกรายจึงรู้ราคากลางตั้งแต่ขั้นตอนการเผยแพร่เพื่อรับฟังความคิดเห็นแล้ว ระยะเวลาการขายแบบหรือ TOR เพียงพอต่อการถอดแบบเพื่อยื่นประมูลและเป็นไปตามระเบียบ ซึ่งกำหนดไว้ว่าไม่น้อยกว่า 20 วันทำการ แต่การรถไฟได้กำหนดระยะเวลาในการประมูลครั้งนี้ไว้ 60 วัน และถ้านับตั้งแต่ขั้นตอนการเผยแพร่เอกสารให้สามารถเข้ามาดูได้ จะมีระยะเวลา 4-5 เดือน ซึ่งเพียงพอต่อการถอดแบบและประมาณราคาเพื่อยื่นประมูลได้ โครงการสายเหนือสายอีสานมีราคาค่าก่อสร้างต่ำกว่าโครงการอื่น ลักษณะงานโครงการนั้นมีงานอุโมงค์ที่ชั้นหินมีสภาพเป็นชั้นหินผุทำงานยาก มีงานตัดเนิน งานดินถมคันทางสูงถึง 6 เมตร เป็นพื้นที่เวนคืน 100% ท่ามกลางราคาวัสดุเหล็กที่มีการปรับราคาสูงขึ้น ความผันผวนจากระยะเวลาการก่อสร้างอีก 4-6 ปี ด้วยความยากความเสี่ยงสูง และการลงทุนสูง ผู้รับเหมาจึงต้องจับมือร่วมกันประมูลงานนี้ หากการประมูลต้องล้มไป จะทำให้ราคากลางใหม่เพิ่มขึ้นอีก โดยประมาณ 6-7 พันล้าน อย่างไรก็ดี เมื่อเทียบกับโครงการอื่น ถือว่าราคาอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำ ซึ่งเหมาะสม คุ้มค่า และเป็นประโยชน์กับทางราชการ ผลกระทบที่เกิดขึ้น หากมีการประมูลใหม่ หากประกวดราคาใหม่ ต้องปรับราคากลางให้เป็นราคาปัจจุบัน ซึ่งตามข้อเท็จจริง ราคาเหล็กในท้องตลาดปรับตัวสูงขึ้นประมาณ 40% จะส่งผลให้ราคากลางใหม่สูงขึ้นเกินกว่ากรอบวงเงินที่ได้รับการอนุมัติจากครม.และต้องเริ่มกระบวนการขออนุมัติปรับกรอบวงเงินใหม่ จึงจะเริ่มการจัดซื้อจัดจ้างได้ ทำให้ภาครัฐและประเทศชาติได้รับความเสียหายจากการที่ต้องใช้งบประมาณที่มากขึ้น ในส่วนภาพรวมของการพัฒนาประเทศ จะทำให้สูญเสียโอกาสในการพัฒนาทางด้านการคมนาคม การท่องเที่ยว เศรษฐกิจ การค้าชายแดน เส้นทางรถไฟสายใหม่ที่จะเชื่อมโยงการค้าระเบียงเศรษฐกิจแนวเหนือใต้ ที่จะสามารถช่วยเพิ่มช่องทางการส่งออกสินค้าจากไทยไปลาว จีน เวียดนาม และเขตเศรษฐกิจตามนโยบายของรัฐบาล ทำให้ประเทศสูญเสียโอกาสในการแข่งขัน และประโยชน์จากการเป็นประชาคมอาเซียนอีกด้วย เสียงเรียกร้องจากประชาชน
พาไปติดตามนะคะ โครงการรถไฟทางคู่สายเหนือเด่นชัยเชียงรายเชียงของหลายคนที่ติดตามนะคะ เรารอคอยโครงการนี้มาถึง 61 ปี และอีกหนึ่งเส้นทางรถไฟสายอีสานบ้านไผ่มุกดาหารนครพนมนะคะ ก็เรียกว่ารอคอยมายาวนานนะคะกำลังจะก่อสร้างก็เจอสะดุดตลอดนะคะ แล้วก็กระแสต้านเยอะนะคะ ตอนนี้ก็ต้องจับตาต่อว่าจะได้ไปต่อหรือไม่นะคะ ไปฟังเสียงเรียกร้องจากประชาชนในพื้นที่กันค่ะ
ผลกระทบต่อเศรษฐกิจแพร่โดยตรงแต่เป็นผลกระทบด้านบวกนะครับ ซึ่งผมมองว่าผลกระทบทางด้านการค้าการลงทุนเนี่ยถือว่าเป็นโครงการ เมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่มากๆของจังหวัดแพร่คิดว่าเป็นภาพรวมเนี่ยเป็นผลดีกับจังหวัดแพร่แน่ๆ
ในเมื่อมีรถไฟรางคู่เนี้ย มันสามารถที่จะเอาสินค้าเนี่ย ผลักดัน ไปสู่ ประเทศ เพื่อนบ้าน ได้อย่างรวดเร็วและลดค่าใช้จ่าย อีกมากมาย
วันนี้นะคะจะไปฟังความรู้สึกของพี่น้องชาวเหนือจริงๆต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวเหนือหรือว่าชาวอีสานเนี่ยรอรถไฟทางคู่สายเหนืออีสานมายาวนานถึง58ปีถ้าคนนี้ก็เกือบแซยิดแล้วนะคะ
ถ้ามีรถไฟผ่านจังหวัดพะเยานะครับเราก็จะเป็นจุดในการที่จะเชื่อมต่อระหว่างฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกนะครับแล้วออกสู่ต่างประเทศได้ชาวจังหวัดพะเยานะครับหรือทางภาคเหนือมีความต้องการแล้วก็รอมาเป็น 30-40 ปีแล้วนะครับวันนี้ก็อยากจะขอฝากทางรัฐบาลนะครับช่วยเร่งนะครับโครงการตรงนี้ให้สำเร็จลุล่วง
ชาวบ้านก็หันตัวครับเนาะว่าที่จะมาสร้างรถไฟจะทำให้มัน เจริญขึ้นครับเนาะเพราะว่าเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วคำยาหนึ่งคนมาซื้อตีดินบูมนะครับตีดินก็มีราคาขึ้นนะครับตรงนี้นะครับไล่ตกเป็นล้านนะครับบ้านหนองลมนี่นะครับ
อยากจะบอกว่าคนเชียงรายรอรถไฟมา 61 ปีแล้วนะครับ ในอนาคตเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เนื่องจากจังหวัดเชียงรายเรานะมีพื้นที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านถึง 2 ประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาวและเมียนมา และที่สำคัญที่สุดนะครับ เรายังเชื่อมโยงไปยังประเทศจีนตอนใต้ ซึ่งมีมูลค่าการค้าชายแดนมากกว่า 52,000 ล้านต่อปีนะครับ
นี้นะครับจะพาไปดูโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ คือโครงการรถไฟเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับทางคู่สายประวัติศาสตร์ที่ประชาชนในพื้นที่รอคอย ซึ่งนอกจากโครงการนี้จะมีไฮไลท์เจาะอุโมงค์ลอดภูเขายาวที่สุดในไทยแล้วนะครับยังเป็นประตูการค้าชายแดนเชื่อมไทยอาเซียนแล้วก็จีนอีกด้วยครับ
จะสร้างความเจริญให้กับจังหวัดแพร่ของเราอำเภอเด่นชัยก็ได้รับ ผลด้วยเพราะว่าตรงนี้จะเป็นชุมทางของการรถไฟสินค้าการเกษตรไม่ว่าจะเป็นส่งออกหรือนำเข้าก็จะง่ายขึ้น
ถ้าเชียงรายมีรถไฟรางคู่นะคะรถไฟรางคู่เนี่ยจะทำให้มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเชียงรายได้มากขึ้นนะคะแล้วก็จะเป็นการท่องเที่ยววิถีใหม่นะคะจะเป็นระบบรางเท่าที่ทราบในโครงการเนี่ยค่ะจะมีเส้นทางรถไฟที่สวยงามมากนะคะเพราะว่าจะมีการขุดอุโมงค์นะคะถึง4อุโมงค์นะคะแล้วก็ผ่านทัศนียภาพที่สวยงามในระหว่างตั้งแต่พะเยามาเลยนะคะจนมาถึงเชียงรายในบริเวณดอยหลวงซึ่งเป็นเส้นทางที่ เป็นเทือกเขาหลวงพระบางนะคะ จะสวยมาก ซึ่งตัวนี้ค่ะจะเป็นเทรนด์การท่องเที่ยวคล้ายกับที่เราไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์หรือไปเที่ยวที่แคนาดา
เรื่องของรถไฟทางคู่กันบ้างครับคนเหนือคนเชียงของเชียงรายคนเด่นชัยคนจังหวัดแพร่เขารอเส้นทางสายนี้กันมายาวนานแล้วครับ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าจะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปยังสปป.ลาวรวมไปถึงจีนด้วยนะคะสิ่งที่ตามมาก็คือการเชื่อมโยงในเรื่องของเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจในชุมชนหรือว่าเศรษฐกิจในภาคอุตสาหกรรมที่ใหญ่ขึ้นด้วย
ไฟเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมโลจิสติกส์ของเมืองเชียงของจะทำให้เศรษฐกิจของอำเภอเมืองเชียงของดีขึ้น
นำสินค้าทางคมนาคมเนาะการเดินทางสะดวก
คนก็จะได้มีงานทำเนาะเศรษฐกิจดีขึ้นสำหรับผมเป็นสามล้อก็จะได้มีคนโดยสารเยอะๆ
การขนส่งต่างๆเนี่ยเป็นปัจจัยพื้นฐานของ ภาคธุรกิจทุกๆภาคส่วน ซึ่งจะทำให้ต้นทุนในการขนส่งและการค้าขาย ต่ำแล้วก็ง่ายและสะดวกขึ้นนะครับ สิ่งที่ตามมา ก็คือคุณภาพชีวิตของประชาชนผู้คนในการสัญจร การขนถ่ายสินค้า รวมถึง การท่องเที่ยว
การท่องเที่ยวเองก็จะได้มีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวจากหลายๆถิ่นที่จะโดยสารมากับ รถไฟรางคู่นะคะ
เส้นทางใหม่ที่เรารอคอยมาหลายทศวรรษด้วยกันนะคะที่สำคัญคือเส้นทางนี้น่าจะเชื่อมโยงกับหลายๆประเทศในอนุภูมิภาคนี้นะคะเชื่อมโยงวิถีชีวิต วัฒนธรรมนะคะแล้วก็เศรษฐกิจต่างๆสร้างคนสร้างงานยกระดับให้เชียงของเป็น logistic hub
ไอ้เรื่องที่ว่ามันเป็นไปได้ยาก ก็เกิดขึ้นแล้วค่ะในสำหรับรถไฟรางคู่ที่จะมาถึงเชียงของคนที่ จะได้รับผลประโยชน์นะคะก็คือชาวบ้าน ระบบขนส่งหรือระบบโลจิสติก ก็ จะพัฒนาด้านเศรษฐกิจไปด้วยก็จะทำให้สังคมมั่นคงขึ้นด้วยชาวบ้านก็จะมีรายได้
เราอยากได้มานานแล้วมันคงจะเป็น วางรากฐานให้อำเภอเชียงของนะสามารถก้าวไปสู่ความเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างการท่องเที่ยวเอ่ยแล้วก็การค้าขายเป็นศูนย์กลางนะคะขอบคุณมากๆที่ ให้โอกาสอำเภอเล็กๆที่เมื่อก่อนเนี่ยมันมีคนมองข้าม
เสียงจากคนรถไฟ
การรถไฟแห่งประเทศไทย อยู่คู่ประชาชนและประเทศชาติมาเป็นระยะเวลากว่า 124 ปี เรายืนยันครับว่าการดำเนินการของเราคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของประชาชนและประเทศชาติเป็นสำคัญ บนหลักธรรมาภิบาลเรามีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ การดำเนินการของเราดำเนินการตามระเบียบข้อบังคับกฎหมายของทางราชการอย่างเคร่งครัดสามารถที่จะตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนครับ ท่านสามารถช่วยเราได้ครับ ถ้าท่านพบหลักฐานหรือมีหลักฐานที่เกี่ยวกับการสมยอมราคา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกวดราคาเรื่องใดก็ตามนะครับ ท่านสามารถส่งมาที่เราได้ครับ เราพร้อมที่จะเป็นตัวกลางและเป็นแนวร่วมสำคัญในการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ